ได้แล้วได้ตัวเด็ดได้ทีเด็ดแล้วอาจารย์บอกตัวนี้แหละไป
โอ้ยเอาเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
โอ้ย ตามเป็นทางจังไหนก็ได้สุขคนแหละ
เห็นว่าได้เลข โอ้ อัน อาจารย์ว่าวันที่29นี่สิคัดให้นี่มันแม่นตัวนี้บ่ครับ หรือว่าเป็นตัวอื่นหรือจังใด
ก็ยังว่ากะสิคัดให้อยู่กะสินั่นละก็จังมาเอาวันที่ 29
อาจสิบ่แม่นตัวนี้ก็ได้ หรืออาจสิแม่นตัวนี้ก็ได้
เออมัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญสุข
โอ้
จะเห็นโทรมาด่วนแท้นี่เรื่องราวอันไหนเนาะครับ
อาจารย์โทร นำด่วนเลย
โอ
ตอนแรก้
ยก็ฝันไปนั่นล่ะนอนก็คนนอนก็ฝันเนาะ ก็ว่าฝันนี่ล่ะ จักสิฝันเป็นจริงหรือจังใดล่ะ
มื้อนั้นมาหาพระอาจารย์ให้ สูตรคำนวณไปเนาะ
แม่น
บัดนี้ อาจารย์นัดว่าสิ จัดตัวเน้นๆให้วันที่ 29แต่ว่าบ่ทันได้ถึงวันที่29อาจารย์โทร
เออ
ไปหาให้มาหาว่าซั่นก็เลยมา
เพราะว่าฝันนะนิมิตฝันมันเถาะ
โอ้
ก็เลย
นิมิตฝัน
หามันเป็น บุญ
ครับ
หาเพิ่นได้ไปหยิบ จับลอตเตอรี่ไว้ ผู้เห็นคลิป เห็นนี่ ก็สิเป็นบุญตัว
มื้อนั้นอาจารย์ปล่อยไป6หางแต่ว่าบ่ทันได้คัดตัวเน้นให้เนาะ
บ่ทันได้คัดให้ดอก
อาจารย์นัดวันที่29
บ่ทันได้คัดให้
แต่ว่าโทรมามื้อนี้สิให้มาเอาเลขความฝัน
ความฝัน ไปก่อน
ครับ
มันบ่เข้าเลขคำนวณมันก็ต้องเข้าเลขฝันละ
ครับ อาจารย์ฝันว่าจังไดครับ
ฝัน เด้อ คันมันเป็นจริงเนาะ
ครับ
เลขที่ปล่อยไปเนี่ย ปล่อยไปหกหางแม่นบ่
ครับ
ถูกอยู่ เพิ่นมาคัดให้มื้อคืนนี่
โอ้มัน
เพิ่นว่ามันสิออกตัวนี้ว่าซั่นเด้
มีตรงกันกับเลขในสูตรที่อาจารย์ให้ไปเนาะ
ในเลขสูตรเลยมันสิออกตัวนี้
ครับ
ในความฝันเด้
เพิ่นบอกจักโตครับ
บอกตัวเดียวเลยแหล้ว
ตัวเดียวเลย
คู่เดียว นั่นล่ะคู่เดียวก็ว่าก็สิมั่นใจบอกให้ แอดมินมานะ
ครับ
ภูมิอยู่นี่บ่ครับอาจารย์
แม่นอยู่นี่ล่ะ
ตัวนี้มันเป็นภูมิแล้วก็เป็นไอ้เมืองเก่าบ่เป็นไอ้ก็
เป็นกู
กูเก่า
ปางกูบ่
กูเก่า
เป็นกูเป็นปางเก่าเป็นไอ้
ที่ อาจารย์ลงไปเอาเลขนี่ว้ายแม่นแท้เด้เลขน้ำมนต์ตะกี้
กูนี่มันเป็นกูตั้งแต่สมัยใดบุนี่
ผู้ใดมา
ครับ
ขุดมากลนี่ได้ร้อยโบกหมดแล้วถามหลวงปู่เบิ่งแหม
ครับ ครับ
อยู่หั่น
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้คน
เพิ่นอันนี้แล้วเฮ็ดกรมศิลป์เพิ่นมาล้อมไว้หมดแล้ว
เข้าไปแม่นบ่ครับ โอ้กรมศิลป์เพิ่นบ่ให้เข้าไปใกล้
บ่ให้เข้าใกล้ห้ามบูรณะห้ามเฮ็ดหยังบ่ได้รับอนุญาต
ครับ ห้ามถมดินห้ามขุด
ห้ามขุด
กรมศิลป์
ผู้ใดขุดร้อยบก
ร้อยบกเลย
<laughs>
เคยเห็นบ่ร้อยบกอ่ะ
ร้อยบก
ฮะ
ผู้ใดขุด
จังได
ลอยบก
ลอยบกอ่ะ ว้ายผู้ใดมาลบหลู่มาขุดเบิ่งว่าไอ้กูนี่ กูอีหยังก็พระอาจารย์
กูสะขมิ้น
กูสะขมิ้นนี่
บ้านคูน
ลอยบกนี่แล้วเห็นพื้นดินก็ว่าแม่นน้ำนี่แล้วไปขวดไปน้ำดินแล้วก็ลอยบกอ่ะ
บ่าวที่แก่นเพิ่นเคยลอยมาแล้วเพิ่น
บ่ผมบ่เคยลอยดอก
เอาจักแล้วคือเว้าคือแท้
<laughs>
คือเว้าสมบทบาทแท้
เอาก็ลอยบกเนาะ
เว้าคือสมบทบาท
ลอยบกก็แสดงว่าบ่มีน้ำตัวผมก็ว่าไปซั่นล่ะครับ เอาผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าก็น่าสิฮู้เนาะว่ามีตัวใดแน่มื้อนี้บ่ได้ถือมานำ
ว่าใดก็จะให้สี่หาง
อันพระอาจารย์เราสิให้สี่หางแหม บัดนี้เอาพ้องว่าขอหกซะนั่นน่ะ FC เพิ่นคอมเมนต์มา
เออ
อาจารย์จะให้สี่
อาจารย์จะให้สี่หางจะเอาหกหาง เอาก็
ย่านน้อยโต
ย่าน
นั่นมาหน่อย
บ่คันเอาหน่อยโตก็สำคัญให้ตัวเนาะ
ไอ้ผู้มาเอาในย่านมันได้น้อยโต
เออเดี๋ยว
อาจารย์บ่เคยให้เลขหลายนะให้แค่สองหางสามหางแค่นั้นแล้วก็มีตัว
ก็บ่เป็นหยังดอกครับก็เดี๋ยวรอมื้อวันที่29เนาะวันที่29อาจารย์สิคัดให้
เออวันที่29จังมาเอาอีกเด้อ
ครับ แต่มื้อนี้โทรมาอาจารย์โทรนำด่วนๆนี่อยากเว้าความฝันให้ฟัง
เว้าไปแล้วเด้เหรอ
เว้าแล้วล่ะแต่ว่าผมเว้าต่อนะ <laughs> ผมเว้าต่อให้ FC ฟัง
นั่นล่ะอย่าให้เว้าอาจารย์เว้าดูหลาย
ครับ
อาจารย์เว้าบ่เก่ง
เพิ่นบอกว่ามันสิได้ตัวใดวะครับท่านได้บอกตัวเลขเด้
ท่านได้บอกแล้ว
เว้าแต่ความฝันซื่อๆว่าอยู่ในเลขสูตรอาจารย์น่ะ
เอออยู่ในเลขสูตรนั่นล่ะ
มีตัวหนึง ครับ
ตัวหนึงแต่ว่ามันสิฝันสิคิวบ่แค่นั้นล่ะ
ครับ
สิคิวบ่เพิ่นว่านะเพิ่นก็บอกว่าเลขที่ให้ไปนั่นน่ะหกหางอะนะหกคู่นั่นมันเข้าแล้วล่ะก็ถามเพิ่นนะว่าตัวใด
ครับ
ในฝันนั่น
ครับ
ตัวใดเพิ่นก็ชี้ให้ตัวนี้นี่ละเอาให้เพิ่นเบิ่งซะ FC น่ะมัน
ตัวใดอาจารย์ก็บอกมาผมสิได้เขียน
สี่ให้เลยเพิ่นสี่ให้เลย
เพิ่นชี้ตัวใดครับ
ชี้15แล้ว
15
เออ
ถ้า FC ได้เบิ่งคลิปที่ผ่านมาเนาะ
เออ
มันสิมี15อยู่ตัวหนึ่ง
นั่นล่ะ
มีในหกตัวน่ะมี15อยู่ตัวหนึ่ง
ชุดสับขาหลอกกันนะ
แม่นแต่ว่าเฮาบ่ได้เอามานำบัดนี้อาจารย์มาฝันได้ตัวนี้เนาะ15ก็แสดงว่ามันมีอยู่ในสูตรนะตัวหนึง
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเลขมันที่ให้ไปหกคู่นั่น
ครับ
มันถูกแล้ว
ถูกแล้ว
บัดนี้ถูกตัวใดอาตมาถามนะเพิ่นก็ชี้ใส่ตัว15นี่ล่ะ
ครับ โอ้ครับ ตัวเดียวบ่ครับ
โอ้ก็ตัวเดียวที่เนาะเพิ่นบ่ให้หลายเด้ล่ะคืออาจารย์นี่แหละให้เลขบ่หลาย
ในหกตัวเพิ่นชี้ให้ตัวเดียวนี่
แม่นชี้ให้15นี่
เอาเขียนแล้วบัดนี้เอาจังได๋ล่ะให้พระอาจารย์ถือมันแม่นบ่ล่ะ
พูดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอั่น
เอาผีก็ไปย่าง
ให้พระอาจารย์ถือให้อีกแล้วที่ว่าอีกเอาไปห้อยไว้ใส่ให้เบิ่งเนาะ
มันก็บ่ผิดดอกเอามาโลดถือไว้โลด
เอา
เอาข้าวเดียว
อันนี้อาจารย์สิถือให้เองเด้อ
เอาเห็นบ่ล่ะ
บ่แม่นใส่
ถือ
อาจารย์เด้
กระดาษถือกระดาษ
ครับ
เอา
ครับ
วางวาง
อ้าวนี่ละพี่น้องเอาเบิ่งเอาบาดนี้
ผมขออนุญาตได้ไหม
ครับ
ชัดเจนแล้ว
เอาถือเลยนะ
มีทีมงาน
พูดไปนั่งข้างหลังคุณ พูดไปข้างหลังคุณ
บ่อยากบ่อยากออกกล้อง
ข้างหลัง ต้นไม้นะเออ
บ่
ไม่ใช่นี่หลังต้นไม้นี่แม่ว่ามันหลังโพด
โอ้ยหลังกันหลังเดี๋ยว FC สิด่าเด้ลีลาเนี่ยจะให้ดูก็ไม่ให้ดูเนี่ย
เอา
อ๋อนี่
เห็นบ่
เห็นครับ
เห็นบ่
ว่าเห็นไหนแดงจริงเนาะ
เห็นเห็นผมบ่
เห็น
โอ้ย
นั่นแล้ว
ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อ FC เอ้ย
เดี๋ยว
อันนี้
ถ่ายเบิ่งคักๆก่อน
อันนี้คือความฝันเขามาชี้ให้เลย
นี่ กล้องมันหลายตัวพี่น้อง
มาชี้ที่ตัวว่า 15เลย
เออมันจะออกตัวนี้
มันจะมาตัวนี้มันจะออกตัวนี้
พระเลขในหกหางนี่
อันนี้เป็น
ขาก็ชี้ให้
ความฝัน
ในนิมิต
เลขในหกหางวันนั้น
นิมิตฝัน
ที่พระอาจารย์เขียนให้คือ
มันมีอีหยังเนี่ยล่ะจำบ่ได้
95
5
96
96
15
15
16
16
แล้วก็ 91 92
แล้วก็ 91 92
หกหาง
วันนั้นนะฮะสิเนี่ยยัง
ไปเรียนเนี่ยเจ้า
ให้เอาไปแล้ว
เอาไปเรียน
โอ้ยรีบเอาไปแล้ว
เรียนน้ำ
เฮ้ยถ้างั้นผมไปก่อนเด้อถ้างั้นได้แล้วได้ตัวเด็ดได้ทีเด็ดแล้วอาจารย์บอกตัวนี้แหละไป
โอ้ยเอาเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดไปตัวทีตัวเดียน
ตามไป
เห็นว่าได้เลข
ไหนก็ได้สุกคนแหละ
โอ้ย
บ่ได้ผมพูดเดียวดอกได้ทุกคนได้ทุกคน
อ๋อ 15ตัวเดียวนึงดอกพี่น้องจำเอาไทยบ่ทันเพิ่นได้ขั้วแล่นหนีเลยเอาแต่ว่า
แลนนี้จักหน่อยก็บ่ได้
แต่ว่ามัน
คนสิปวดเหี่ยวสิตามมาเฮ็ดหยัง
โอ้ให้พวกนั้นบอกกันอยู่ท่านอันอาจารย์ว่าวันที่29นี่สิคัดให้นี่ มันแม่นตัวนี้บ่ครับ หรือว่าเป็นตัวอื่นหรือจังใด
ก็ยังว่ากะสิคัดให้อยู่กะสินั่นละก็จังมาเอาวันที่29
อาจสิบ่แม่นตัวนี้ก็ได้ หรืออาจสิแม่นตัวนี้ก็ได้
เออ มันมีแต่ว่าบ่ทันได้เฉลย
อืม เอาครับ แต่ว่าอันนี้เป็นความฝันเนาะ
บ่ทันได้เฉลยข้อสอบนะวันที่ 29สิเฉลย
แต่มันเป็น มันเป็นมีในสูตรพอดี
มันตรงกับเลขสูตรพอดี
ครับ มันเป็นมีในสูตรพอดี แต่ว่าบ่แม่นตัวที่อาจารย์คัดให้เด้อพี่น้อง
ใส่หัวพอดี
อาจารย์ที่คัดให้อีกเทื่อนึงอาจจะบ่แม่นตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้
เออ
เพราะว่ามื้อนั้นอาจารย์บอกว่าสิคัดให้จักหางสองหาง
สองหางแค่นั้นละ
ครับ อ่ะจังใดก็
มื้อวันที่29นี่สิคัดให้แค่สองหาง
วันที่ 29นะครับ อันนี้เป็นเลขนิมิตฝัน
สองคู่สองคู่แค่นั้น
บังเอิญมาตรงกับสูตรคำนวณ
เอาก็ในฝันเพิ่นก็ซี้บอกอยู่เดี๋ยวมันสิออกตัวนี้
ครับ
อืม
แต่ว่าในสูตรของอาจารย์นี่นี่สิคัดให้ตัวใดนั่น รออีกเทื่อนึงเนาะ
เออ รออีก วันที่ 29
เอาวันที่ 29 เพราะว่าอาจารย์นัด 29 เนาะ จังใดก็จะมาอีกรอบนึงครับ เอาไปเบิดแล้วพวกนั้น ไทยตัวเลขเราไปเลย
ว้าย ได้เต่าลืมหมาเนาะ ไปแล้วติ
<laughs> เอาไปยา ผมไปลุ้นหมู่ก็ได้ตัวเลขคือหมู่นั่นแหละ ไทยให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว
คือกัน
เดี๋ยวจังใดรอวันที่ 29 นะครับ จะมาตามให้ตัวที่พระอาจารย์คัดให้อีกเทื่อนึง จะเป็นสองหาง จะเป็น 15 หรือไม่เป็น 15 ก็รอเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ที่สำคัญทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้จะล่ำลาพระอาจารย์ไปครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญสุขเจริญพร
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น